ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นิยายหลากสไตล์บายเหมียวเหมียว เขียนโดยจุลดา ให้เสียงโดยเหมียวเหมียว ดวงใจสังหาร ตอนที่เก้า สตรีรูปโฉมงดงาม ยามปลอมแปลงเป็นบุรุษ ก็ดูดีไม่น้อย เฟยหมิงเองก็ชอบลุคนี้ของตนเช่นกัน เอ่ยปากชมใต้เท้าหวังที่เสนอความคิดนี้ขึ้นมา หากให้นางเข้าวังในฐานะสตรี เกรงว่าจะอยู่ดูแลตงหยางไม่ได้ แม้จะไปในฐานะผู้ติดตาม ก็อาจถูกให้แยกจากกัน อย่าลืมที่ข้าขอช่วยดูแลตงหยางให้ปลอดภัยด้วย ชายแก่มอบกล่องไม้ขนาดพกพาสะดวกให้หญิงสาว ในนั้นเป็นหน้าไม้ของไปหูและดาบคู่ใจที่ครั้งหนึ่งไปหูเคยใช้มันกวัดแกว่ง เจ้าต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัว ตงหยางเองก็รับไว้เช่นกัน เป็นกิจเล่มหนึ่งพร้อมกับกำชับว่าห้ามทำมันหายเด็ดขาด สามหนุ่มพร้อมเข้าวังหลวงเพื่อทำตามหน้าที่ของตน เจ้าเฉินที่ไม่อาจไปด้วยได้จึงรออยู่ที่เรือนหยวนอี้ ส่วนใต้เท้าหวังก็ขอแยกทางกลับจวนของตนเพื่อไม่ให้ผิดสังเกต ณ วังหลวง ใช่จริงๆด้วย เฟยหมิงตะลึงงัน ภาพนี้เธอเคยเห็นมาก่อน มันคือพระราชวังที่เป็นมรดกโลกในปัจจุบันของจริงเหรอเนี่ย แทบจะก้าวขาไม่ออก นี่เธอย้อนมาในอดีตแล้วจริงๆสินะ เป็นอะไรไป ตงหยางถาม เจ้าคงไม่แอบมองนางกำนัลหรอกนะ จิวเจียนพูดเสริมขึ้น เมื่อเห็นกลุ่มนางกำนัลมองมายังพวกเขา สามคนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ราวกับหมายตาต้องใจใครคนหนึ่งในนี้ ไปกันเถอะ ตงหยางเดินนำไปก่อน ทั้งที่ไม่เคยเข้าวังมาก่อน แต่กลับรู้สึกคุ้นเคย เหมือนเคยวิ่งเล่นณที่แห่งนี้ หมอหยาง จิ๋วเฉินเรียก เมื่อเห็นตงหยางเดินแยกกลุ่มออกไป เหมือนถูกปลุกจากภวังค์ ตงหยางรู้สึกตัว แปลกใจเล็กน้อย เขาได้ยินเสียงเรียกของหญิงสาว กำลังเอ่ยปากเรียกเขา ทางนี้ ท่านพี่ มาทางนี้สิ ขอโทษที เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า เฟยหมิงถาม ท่าทีเลิ่กลั่กของตงหยาง เป็นพิรุธให้ถูกจับได้ ข้าได้ยินเสียงของวิญญาณ ตงหยางกระซิบตอบสีหน้าจริงจัง แม้เฟยหมิงจะหลุดหัวเราะออกมาเบาๆ จริงๆนะ เขาย้ำอีกครั้ง กลางวันแสกๆ ไม่มีผีที่ไหนออกมาให้เจ้าเห็นหรอก อีกอย่างเจ้าเป็นหมอ ไม่ควรพูดเรื่องแบบนี้นะ เจ้าไม่เชื่อข้างั้นรึ กอดอกขี้งอนราวกับเด็กน้อย เชิญท่านหมอ ขันทีนำทางชายหนุ่มทั้งสามไปพบองค์ชายใหญ่ที่ตำหนักส่วนพระองค์ ก่อนเข้ารับการรักษาอาการประชวรของฝ่าบาท คารวะองค์ชาย ทรงพระเจริญพะยะค่ะ เฟยหมิงและตงหยางทำตามจิวเจียน ยกมือทั้งสองประสานกันไปเบื้องหน้า งอแขนเล็กน้อย คุกเข่าย่อตัว ก่อนลงนั่งราบไปกับพื้นห้อง แม้จะได้รับการซักซ้อมมาก่อนแล้ว ก็ยังเก้เก้กังกังไม่คุ้นชิน ท่านแน่ใจว่าจะรักษาเสด็จพ่อให้หายได้หรือไม่ องค์ชายใหญ่ถาม คงต้องดูพระอาการก่อนพะยะค่ะ หมอหยางตอบ อืม งั้นรีบไปเถอะ ข้าแค่อยากเห็นหน้าหมอที่กล้าอาสาเข้ามารักษาองค์ราชาเท่านั้น ทันทีที่ทั้งหมดออกไปก็สวนทางเข้ากับองค์รัชทายาท ข้าไม่คิดว่าพวกนั้นจะรักษาเสด็จพ่อได้ องค์ชายใหญ่ตรัสกับคนสนิท พะยะค่ะ คุณชายตระกูลโจตอบ พิษที่กระหม่อมนำมา น้อยคนนักที่จะรู้จัก ท่าทางหมอคนนี้ช่างด้อยประสบการณ์นัก อาจหัวหลุดจากบ่าไม่รู้ตัวพะยะค่ะ ดี ข้าจะรอดู ขันทีนำทางท่านหมอและคณะไปยังตำหนักขององค์ฮ่องเต้ ม่านกั้นถูกยกออก ร่างชายวัยกลางคนนอนซมอยู่บนเตียง มีนางกำนัลคอยปฏิบัติดูแลใกล้ชิด ฝ่าบาท หมอหยางจากเขาเทียนซานพะยะค่ะ หมอเหรอ หัวเราะในลำคอ <laughs> หมอที่ไหนก็รักษาข้าไม่ได้หรอก มันเป็นเวรกรรมที่ข้าได้ทำเอาไว้ ฮ่องเต้รำพันด้วยเสียงที่เศร้า ทว่ายังมีเงาความหวังอยู่ในดวงตา หากไม่ลองก็ไม่รู้นะพะยะค่ะ หมอหยางวางกล่องยาที่เตรียมมาด้วยลง ก่อนจะหยิบชุดเข็มขึ้นมาคลี่ผ้าออก เผยให้เห็นเข็มหลายเล่มที่มีขนาดแตกต่างกัน เมื่อจัดเตรียมทุกอย่างพร้อม จึงเริ่มตรวจดูอาการ ริมฝีปากเริ่มเปลี่ยนสี อาการคงหนักเอาการ หมอหยางนึกในใจ ข้าคงไม่รอดออกไปจากวังหลวงเป็นแน่ เอาละ มาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องมั่นใจ เข้าไว้นะหมอหนุ่ม สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด พระองค์ทรงโดนพิษพะยะค่ะ ใช้เวลาตรวจดูไม่นาน หมอหนุ่มจึงสรุปความบอกองค์ฮ่องเต้ ข้ารู้แล้ว เปล่งออกมาสุดเสียง ก่อนจะไอแห้งๆตามออกมา นั่นทำให้หมอหยางยิ่งแน่ใจว่าเขาวิเคราะห์อาการไม่ผิด ก่อนที่จะเริ่มการรักษา กระหม่อมมีเรื่องจะทูลขอ <laughs> <laughs> ฮ่องเต้หัวเราะในลำคอ ดูแคลนหมอหนุ่มผู้ไร้ประสบการณ์ เจ้านี่มันบังอาจนัก ได้ หากอาการข้าดีขึ้น เจ้าต้องการสิ่งใดก็บอกข้ามา เกรงว่าจะรอไม่ได้พะยะค่ะ กระหม่อมต้องการให้หมอหลวงเข้าร่วมการรักษาครั้งนี้ด้วย ทรงอนุญาตให้หมอหลวงเข้าร่วมการรักษาด้วยนะพะยะค่ะ เจ้ามาเพื่อช่วยหมอหลวงสินะ พะยะค่ะ หมอหลวงเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกับกระหม่อม เป็นศิษย์พี่ที่กระหม่อมเคารพรัก เช่นนี้แล้วพระองค์จะทรงเมตตาให้หมอหลวงเข้าร่วมการรักษาได้หรือไม่ หากพระอาการดีขึ้นจะได้ใช้เป็นข้ออ้างเพื่อพระราชทานอภัยโทษแก่หมอหลวงโดยไม่เป็นที่คลางแคลงพระทัย ตงหยางเสริม ได้ ข้าจะทำตามที่เจ้าบอก ความมั่นใจส่งผ่านแววตา กษัตริย์จ้องมองแววตาคู่นั้นของหมอหยาง เขามีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง บางทีหมอหนุ่มคนนี้อาจมีความสามารถจริงๆก็เป็นได้ พี่ลู่อี้ เป็นเจ้าเองรึ หมอหลวงถูกคุมตัวมายังตำหนักฮ่องเต้ สีหน้าอิดโรย ร่างกายดูไร้เรี่ยวแรง ท่านไหวหรือไม่ ข้าจะเป็นลูกมือให้เจ้าเอง หมอหลวงแย้มยิ้มเล็กน้อย เพื่อให้ศิษย์น้องสบายใจ พิษตัวนี้เคยระบาดที่ทางใต้ ข้ากับท่านอาเคยไปช่วยรักษา ขั้นแรกต้องทำร่างกายให้ชุ่มเหงื่อ โดยใช้สมุนไพรเจ็ดอย่างเพื่อขับพิษออกมาบางส่วน เมื่อได้ฟัง หมอหลวงจึงเตรียมสมุนไพรตามคำขอของศิษย์น้อง ก่อนจะพาฮ่องเต้เข้าอบสมุนไพรเพื่อเรียกเหงื่อ ส่วนนี้คือยาที่ต้องใช้ หมอหลวงรับหน้าที่เตรียมยาโดยไม่อิดออด เป็นจังหวะที่ตงหยางได้สังเกตเห็นเล็บมือของศิษย์พี่ เขารีบคว้าข้อมือเอาไว้ นี่ท่าน เนื้อเล็บที่ควรเป็นสีชมพูกลับปนด้วยสีม่วง แน่นอนว่าพิษได้เข้าสู่ร่างกายแล้ว เจ้าไม่ต้องกังวล ข้าจะจัดการส่วนของตัวเองด้วย จิวเจียนจึงรับอาสาเป็นลูกมือช่วยหมอหลวงอีกแรง เมื่อครบเวลาอบสมุนไพรจึงเข้าสู่ขั้นตอนฝังเข็มสกัดพิษ ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะเสร็จครบตามขั้นตอนที่เหลือตอนนี้คือรอสังเกตอาการ ศิษย์พี่ ข้าจะฝังเข็มให้ท่านเอง ภายในตำหนักฮ่องเต้วุ่นวายมาตลอดทั้งวัน ชั่วพริบตาท้องฟ้าก็มืดสนิท หมอหยางและคณะเฝ้าดูอาการฮ่องเต้ไม่ห่าง ท่านหมอ ข้าปวดหลังมาเป็นเวลานาน ลุกเดิน ลุกนั่งก็ปวดตลอด ขันทีเริ่มบ่นเรื่องสุขภาพ จนหมอหนุ่มใจดีต้องตรวจดูอาการให้ มันเกิดจากพฤติกรรมของท่านเอง ไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไร มาสิ ข้าจะฝังเข็มบรรเทาอาการให้ท่าน เมื่อขันทีได้รับการรักษา นางกำนัลที่ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว จึงลองปรึกษาท่านหมอเช่นกัน นั่นทำให้หมอหนุ่มใจดี กลายเป็นขวัญใจของคนในตำหนักพระราชา ข่าวลือเรื่องหมอที่อาสาเข้ามารักษาฮ่องเต้แพร่สะพัด เหล่าขุนนางต่างรวมตัวกันหารือ คนที่ร้อนใจที่สุดเห็นทีจะเป็นองค์ชายใหญ่ เพราะหมอหลวงที่ตนสั่งขังถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว เจ้าแน่ใจหรือไม่ว่าเสด็จพ่อจะหายดี ท่านหมอบอกเช่นนั้นเพคะ นางกำนัลรายงานด้วยเสียงสั่นเครือ ก่อนคมดาบจะบาดเข้าคอ ตัดผ่านเส้นเลือด น้ำสีแดงสดไหลพุ่งออกมา ราวกับสายน้ำและสิ้นใจตายไปในที่สุด ดวงใจสังหาร ตอนที่สิบ ตามทุกคนมา องค์ชายใหญ่ออกคำสั่ง ขณะใช้ปลายดาบถูไปบนสาบเสื้อของนางกำนัลที่เพิ่งสิ้นใจเพื่อขจัดคราบเลือด คุณชายตระกูลโจน้อมรับคำสั่ง เขารีบส่งข่าวแก่สมาชิกให้ไปยังจุดนัดพบทันที สำนักรับฟังคำร้อง คุณชายตระกูลโจเป็นผู้ดูแลที่นี่ ด้านหน้าถูกจัดไว้สำหรับรับฟังคำร้องของชาวบ้าน รวมถึงการช่วยไกล่เกลี่ยปัญหาต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านที่ทุกข์ร้อนได้รับความช่วยเหลือ แต่ภายในนั้นกลับมีห้องลับที่ไว้สำหรับปรึกษาหารือของสมาชิกระดับสูง ข้าประกาศชัดแล้วว่า หากหมอคนไหนรักษาองค์ฮ่องเต้ไม่สำเร็จจะถูกประหารชีวิต ใต้เท้าชราพูดขึ้นทันทีเมื่อมาถึง ใบหน้าเหี่ยวย่นนั้นไม่อาจลดทอนความโหดเหี้ยมบนใบหน้าของเขาได้เลย หมอในเมืองนี้ไม่มีใครกล้ารักษา ข้าเลยอยากเห็นหน้าหมอหนุ่มคนนั้นนัก ใต้เท้าชราอีกคนเสริมขึ้น องค์ชายใหญ่ ทั้งหมดลุกขึ้น พร้อมเพรียงทำความเคารพคนที่มาถึงหลังสุด มีสองเรื่องที่ข้าจะพูดในวันนี้ ด้วยเป็นคุณชายสูงศักดิ์ แม้ยืนนิ่งๆ ก็ยังดูน่าเกรงขาม แต่ชายสูงศักดิ์ผู้นี้กลับมีแววตาอำมหิต รวมถึงความเย่อหยิ่งทะนงตน นั่นยิ่งทำให้เขาดูน่ากลัว แม้จะเอ่ยคำใดออกมา ก็ไม่มีใครกล้าคัดค้าน ใต้เท้าฟู่หนานอี้ เพียงเรียกชื่อ ใต้เท้าวัยชราก็สะดุ้ง รู้สึกเหมือนลมร้อนแล่นผ่านใบหน้าจรดปลายเท้า ด้วยรู้ดีว่าตนทำงานผิดพลาด หัวจะหลุดจากบ่าก็วันนี้ล่ะ ขอพระราชทานอภัยพะยะค่ะ รีบลดตัวขอลดทอนโทษที่จะได้รับ เป็นความผิดของกระหม่อมเองพะยะค่ะ โชคดีที่คุณชายตระกูลโจยื่นมือเข้ามาช่วย ทำให้ใต้เท้าฟู่หนานอี้รักษาหัวบนบ่าเอาไว้ได้ ลู่ไปไม่ใช่แมวเชื่อง เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวนัก หากใต้เท้าฟู่หนานอี้จะแพ้ทางก็ไม่ใช่เรื่องแปลกพะยะค่ะ นี่เจ้ากำลังด่าข้าโง่งั้นหรือ ใต้เท้าฟู่หนานอี้คิดในใจ มองดูคนพูดด้วยแววตาขุ่นเคือง ใต้เท้าที่เหลือต่างก็ยิ้มยิ้มชอบใจในคำพูดของคุณชายตระกูลโจ เราได้ของที่ต้องการคืนมาแล้ว จากนี้ให้เป็นหน้าที่ของกระหม่อมเถิดพะยะค่ะ องค์ชายใหญ่เริ่มใจเย็นลง ยกสุราในจอกขึ้นดื่มเพื่อดับกระหาย หากวันหน้าท่านยังทำงานผิดพลาดอีกละก็ ต่อให้มีอีกสิบอู่ซ่าน ก็ช่วยท่านไม่ได้ ขอบพระคุณที่เมตตา รีบโค้งคำนับ ข้าจะให้ท่านแก้ตัว องค์ชายใหญ่พูดขึ้น ใต้เท้าฟู่หนานอี้เงยหน้ามองผู้พูด พลางคิดในใจอย่างเสียอารมณ์ ท่านคิดจะบั่นคอข้าให้ได้เลยสินะ จงกำจัดหมอที่บังอาจเข้าวังมาทิ้งเสีย ฟู่หนานอี้รับพระบัญชาพะยะค่ะ ส่วนท่านเตรียมทำแผนต่อไป หันไปสั่งการชายวัยกลางคน เพียงคนเดียวในกลุ่มที่ดูมีกำลังวังชามากที่สุด เตียวเหวินรับพระบัญชาพะยะค่ะ ตำหนักฮ่องเต้ เป็นวันที่สองแล้วที่ฮ่องเต้ทรงทำการรักษาพระองค์ด้วยขั้นตอนเดิม โดยมีหมอหลวงและหมอหยางเฝ้าดูทุกขั้นตอน แต่วันนี้ไม่มีการฝังเข็ม เพียงตรวจดูพระอาการเท่านั้น พระองค์ทรงรู้สึกอยากอาเจียนบ้างหรือยังขอรับ หมอหยางจับดูชีพจรก่อนเอ่ยถาม ยังเลย แต่ข้ารู้สึกดีกว่าเมื่อวานมากแล้วท่านหมอ พิษยังไม่หมด ต้องขับตัวอ่อนออกมาเสียก่อน อาการจึงจะดีขึ้นขอรับ ตัวอ่อนงั้นหรือ หมอหยางพยักหน้าเบาๆเป็นคำตอบ ก่อนปล่อยมือจากพระหัตถ์ขององค์ฮ่องเต้ พระองค์ทรงโดนพิษที่เรียกว่าหนอนไหมพะยะค่ะ หมอหลวงเองก็ตั้งใจฟังที่หมอหยางอธิบาย หมอหยางเริ่มเล่าเหตุการณ์เมื่อปีก่อน พิษชนิดนี้เคยระบาดที่ทางใต้ ทำให้ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก อาจารย์ของข้าถูกพิษตัวนี้เข้าโดยบังเอิญ วันนั้นมีผู้เฒ่าชราป่วยด้วยโรคที่ต้องรมสมุนไพร เพื่อบรรเทาอาการ ในตอนนั้นเอง พิษที่อาจารย์ข้าได้รับก็แสดงอาการออกมา พวกมันไม่ชอบความร้อน อุณหภูมิที่สูงขึ้นในร่างกายช่วยขับตัวอ่อนออกมาได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของวิธีการรักษาอบสมุนไพร แช่น้ำร้อน และฝังเข็ม พร้อมกันนั้นยังต้องดื่มสมุนไพรที่มีฤทธิ์เผ็ดร้อน หากปล่อยไว้นานไม่ได้รับการรักษาพิษจะเข้าสู่กระแสเลือด เป็นอันตรายแก่ชีวิตได้ ยิ่งขับตัวอ่อนออกมาได้เร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะหายดีก็มีมากขึ้นเท่านั้น อ๋อ แบบนี้นี่เอง พิษจากทางใต้เข้าวังมาได้อย่างไร คงไม่หลุดลอยมาในอากาศเองหรอกนะ ใช่ไหมท่านหมอ จิวเจียนพูดชวนชี้ให้คิด แน่นอนว่าต้องมีคนนำมันเข้ามา ฮ่องเต้จึงออกคำสั่งลับให้จิวเจียนสืบหาเบาะแสพิษหนอนไหมที่ระบาดเมื่อปีก่อน เกรงว่าจะไม่เหมาะสมพะยะค่ะ ใต้เท้าหยวนอี้เป็นเพียงรักษาการจวนผู้ว่า ไม่มีหน้าที่โดยตรงต่อกษัตริย์ ขันทีพูดขึ้นตรงใจจิวเจี้ยน เขาไม่ต้องการรับใช้กษัตริย์พระองค์นี้อยู่แล้ว กระหม่อมไม่อาจรับพระบัญชา บังอาจนัก แต่เอาเถอะ เห็นว่าเจ้าเป็นคนสนิทของท่านหมอ ข้าจะให้อภัยสักครั้งละกัน จึงรับสั่งให้มีพระราชโองการลับส่งออกไปให้ท่านผู้ว่าเมืองขิงฉู่ทำหน้าที่สืบเสาะหาเบาะแสพิษหนอนไหมแทน ด้วยเป็นต้นกำเนิดของการระบาด พร้อมกันนั้นยังออกพระราชโองการแต่งตั้งหยวนอีเจียนเป็นมือปราบหลวงที่สามารถใช้อำนาจนี้ตรวจการได้แทนองค์ฮ่องเต้ ดูเจ้าสิ เป็นหมอเต็มตัวแล้ว เฟยหมิงเอ่ยชม พร้อมกับรอยยิ้มหวาน ชุมหัวใจตงหยางให้พองโต ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ กลบความเขินอาย ข้าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้เหมือนกัน ชายหญิงยืนมองหน้ากันตรงลานพระตำหนัก ดอกไม้ในสวนส่งกลิ่นหอมชื่นใจ ช่วยให้ผ่อนคลายได้ดี ในตอนนั้นเองที่เฟยหมิงสังเกตเห็นลูกดอกพุ่งเข้ามาจากทางด้านหลังตงหยาง นางรีบใช้ความเร็วทั้งหมดที่มีเพื่อปกป้องตงหยางไว้ ออกแรงผลักชายหนุ่มออกไปอีกทาง จนเขาล้มลงบนพื้นดิน เฟยหมิงเบี่ยงตัวหลบลูกดอก แต่ไม่ทัน ลูกดอกพุ่งเข้าปักใกล้ไหล่ขวา หญิงสาวยังยืนไหว เธอชักดาบออกมา วิ่งด้วยความเร็ว กระโดดเหยียบขอนไม้ที่วางอยู่ ดีดตัวข้ามกำแพงอย่างคล่องแคล่ว หวังจะจับตัวคนร้ายให้ได้ เฟยหมิง อย่า หมอหยางไม่รอช้า รีบตามหญิงสาวไปทันที เขาตั้งใจจะกระโดดข้ามกำแพงแบบเดียวกับที่เฟยหมิงทำ แต่ไม่สำเร็จ หมอหยางพลัดตกลงมาเสียงดังตุ๊บ จุกจนพูดไม่ออก แต่ด้วยความเป็นห่วง เขาจึงวิ่งย้อนไปอีกทาง เพื่อออกประตูไปตามหาหญิงสาว ขณะนั้นชายชุดดำสามคนเข้ามาล้อมตัวหมอหยางไว้ ทั้งสามคนถืออาวุธดาบไว้ในมือ พวกเจ้าจะทำอะไรข้า ชายชุดดำคนหนึ่งตวัดดาบขึ้น ก่อนจะปล่อยใส่เป้าหมายที่ยืนนิ่งเป็นเป้า เขายกแขนสองข้างขึ้นบังใบหน้า เพร่ง ดาบเล่มหนึ่งสอดเข้ามารับได้ทัน เกิดการต่อสู้กันชุลมุน สามรุมหนึ่ง ดูเหมือนฝ่ายที่โดนรุมจะเสียเปรียบ ข้างหลัง หมอหยางตะโกนบอก จิวเจียนปล่อยมีดสั้นในมือพุ่งใส่ทันที ปักเข้ากลางอก แต่เจ้าของร่างนั้นยังไหวอยู่ พุ่งตัวเข้ามาหวังฆ่าจิวเจี้ยนให้ตาย เฟยหมิงย้อนกลับมาอีกครั้ง ได้ยินเสียงต่อสู้จึงรีบไปดู เป็นจังหวะที่จิวเจี้ยนกำลังเสียเปรียบ หญิงสาวในคราบบุรุษพร้อมหน้าไม้ เหินข้ามกำแพง ง้างปล่อยลูกดอก พุ่งเข้าเป้า ปักกลางศีรษะชายชุดดำก่อนจะชักดาบสีเงินคมกริบออกมากวัดแกว่งเพียงชั่วครู่ ชายชุดดำทั้งสองยืนแน่นิ่ง ก่อนจะทรุดตัวลงกับพื้น ดาบถูกเก็บเข้าฝักเรียบร้อยแล้ว ทหารยามไปไหนกันหมด ตำหนักฮ่องเต้ไม่มีทหารเวรยามหรือไง เฟยหมิงพูดก่อนจะเดินไปถอดผ้าปิดหน้าของชายชุดดำที่เธอฆ่าตายออก รู้จักไหม หันไปถามจิวเจี้ยน ชายหนุ่มส่ายหน้าหงึกๆ แทนคำตอบ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เหมียวเหมียวด้วยนะคะ